รถไฟขบวนสินค้า 985 นะครับ กำลังจะลอดสะพาน ยกระดับ ด้านหน้า แล้วก็ลอดสะพานเกือกม้าบริเวณ ชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับผ่าน หลังวัดดอนตูมที่แอดยืนอยู่นี่นะครับแล้วก็เข้าโค้งบ้านโป่ง ก่อนที่จะ จอด ขนถ่ายสินค้านะครับพัสดุภัณฑ์ที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้น่าจะทำขบวนโดย GEA นะครับเห็นไกลๆนะครับ นี่นะครับเห็นไกลๆน่าจะเป็น GEA นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า GEA หมายเลขอะไรนะครับ มาแล้วครับสำหรับขบวนขนถ่ายสินค้านะครับ985นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น number กันนะครับว่าใช้ number อะไรนะครับวันนี้ในการทำขบวน GEA 4527 นะครับ 4527ผ่านหลังวัดดอนตูมแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าโค้งบ้านโป่งด้านหน้านะครับ นะครับเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ GEA 4527 นะครับ